สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาเอาวิตามินดีจากแสงแดดนะคะ แล้วก็วันนี้ไม่รับงาน ไม่รับงานสักอย่าง มีงานเดียวที่ต้องทำคือตัดผมให้ลูกรักคนโต แล้วก็นอกนั้นก็ขอหายใจด้วยพักบ้างนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะคะ ใครที่ตามเราก็ขอบคุณมากเลย แม้ว่ามีหลายคนบอกว่าคลิปวิดีโอ Sunan's Journey อาจจะไร้สาระไปนิดนึง แต่ว่าก็อยากให้ดูให้เป็นในอีกมุมมองหนึ่ง แบบเบาๆ ไร้มลพิษ หรือว่าเราอยากจะแชร์ personal journey ของเรา แต่ไอ้ detail ที่ลงละเอียดยิบเหมือน professional ช่องอื่นเขาทำ เราก็จะไม่ไป ณ จุดๆนั้น แต่ในอนาคตอาจจะทำ แต่ตอนนี้ด้วยความที่เรายุ่งกับหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ก็ยังจะไม่ complete เท่าไหร่ แต่ก็ให้ตามดูเพื่อความเบาๆ สนุกสนานเนาะ หรือว่าเห็นแวบนู่นแวบนี่ไปไหนอะไรไง อะไรอย่างนี้ค่ะ ก็อยากให้ทำความเข้าใจสำหรับท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ผู้ที่น่ารักและเมตตานะจ๊ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า ช่อง Sunan's Journey ก็จะมีสองโทน สามโทน มีอังกฤษกะกะล่อมกะแลม <laughs> พอรู้เรื่อง แล้วก็มีไทยกะบ่ถนัดปานใด เพราะว่าเป็นคนขอนแก่นเนาะจ้ะเนาะ มันสิแคแลดมาขอนแก่นเด้ <laughs> แคแลดแปลว่าหยัง ข้อยก็แปลบ่ถืกคือกัน ไปแปลกันเอง <laughs> เอาเป็นว่าขอบคุณเด้อจ้ะเด้อ สำหรับทุกการติดตามคลิป เฮาเป็นแบบนี้เด้ แบบเบาๆ สบายๆ ยกเว้นว่ามื้อใดที่เจอแบบบ่ไหวแล้ว เฮาก็สิอีกแบบหนึ่งคือกัน เขาบอกว่าไบโพล่าสองขั้ว สามขั้ว 10 ขั้วเลยจ้ะ <laughs> มื้อหนึ่งใส่หมวกนี่ โอ้ย หลายใบ ภาษาอังกฤษเขาที่เขาบอกว่าทำหลายหน้าที่นู่นนี่นั่นนะ ที่เขาใส่ ที่เขามีอิหยังเฮ็ดหลายอย่างนะ ภาษาอังกฤษสิบอกว่า so many hats that I wear in each day อันนี้ก็คือกันล่ะ จักเฮ็ดหยังแหน่ จักเอาแฮงมาแต่ไส <laughs> เด้อจ้าพี่น้องจ้า นี่ปันปันจ้า นางเอกของช่อง Sunan's Journey เด้อจ้าเด้อ กะตามเบิ่ง ฝากกดไลค์กดซับแหน่เด้อจ้า เบิ่งเพื่อความบันเทิง เพื่อความเบาๆ ม่วนสบายๆ ความเป็นส่วนตัวเฮาที่เฮาแวบไปแวบมาอยู่ไส อาจจะทำให้พี่น้องมีอันรอยยิ้มเสียงหัวเราะ หรือว่า เบิ่งอีกมุมมองหนึ่งอาจจะ ก็น่าตามอยู่เด้เนาะ <laughs> ขอบคุณเด้อจ้ะเด้อ ขอความรักความเมตตาจากเพื่อนๆ พี่น้องที่ติดตามเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปสิพาลูกชายออกช่อง Sunan's Journey มากขึ้น เพราะว่าตอนนี้ <laughs> เริ่มคุยกันรู้เรื่องแล้ว วัยรุ่นกำลังเว้ายาก แต่ตอนนี้ดีแล้ว 17 ปี เดือนเมษานี่ก็สิ 17 ปีน้องนินนะคะ เดี๋ยวฝากน้องนินนำเด้อจ้าเด้อ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาเดินรับแสงวิตามินดีจากแสงแดดนะคะ อากาศดีมากเลย ไม่หนาว ตอนแรกเราก็นี่เลยเสื้อ Star Wars เรา มันเหมือนเสื้อ Star Wars ของที่พระเอกใส่ไง เพราะตรงแขนมันจะเป็นกล้ามๆ โอเค จุดนี้มัน ตรงนั้นมันจะเป็นถนนที่จะไป campground นะคะ แล้วก็ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น ฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะ เป็น Red Rock Canyon National Park นะคะ วันนี้รถเยอะเพราะว่าวันอาทิตย์คนก็จะมาเยือนอุทยานแห่งชาติ Red Rock เยอะหน่อย รถวิ่งตลอดเลย busy มาก มากับปันปันจ้า นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะจ้า จุ๊บจุ๊บ Have a good day everyone สวัสดีค่ะ Hi guys, welcome to Sunan Journey. Today I take time off that I not normally had a day off, <laughs> working too much. So just want to come say hi and Happy New Year's, all the best for all of you guys. Whatever that you wish, healthy, wealthy, happy, very important. So thank you for all to follow me around, even my clip video not complete or the cooking lesson not come up yet, but coming soon. So I work on my personality thing right now. It not in the right time yet, so coming soon. It will be different. Okay, my next month I will travel back home again, Thailand. So you will see more about Thailand countryside above of Chiang Mai or from Isan or a little bit in Bangkok. I'm not stay too long in Bangkok because too crowded, too traffic jam. But I will take the place that on my list that where I want to go and film the video. So we'll see you guys around. Thank you very much. ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ Take care. Always positive energy. Alright. Bye bye. สวัสดีค่ะ ต้นจอชัวอะไรสักอย่างชื่อเขาอะ เป็นชื่ออินเดียแดงนะคะ Red Rock Canyon National Park ฝั่งนู้นนะคะ วันนี้เห็นรถวิ่งตลอดเลย busy เลย มันเป็นวันอาทิตย์เนาะ ใครที่มาเที่ยว Las Vegas เขาก็อยากจะมายน อุทยานแห่งชาติ เนี่ย รถวิ่งตลอดเลยพี่น้องจ๋า มันก็มีความสวยงามนะ ในความที่มันเป็นหนามๆเนี่ย ใช่ไหมจ๊ะปันปัน สวัสดีค่ะ เป็นตากล้องเองก็จะไม่ค่อย complete เท่าไหร่เนาะ วันนี้พาปันปันมาเดิน รับวิตามินดีแสงแดดนิดนึงค่ะเพื่อนๆ อุทยานแห่งชาติเรดร็อกไปทางนู้น คาริโคบาซินตรงนี้ วันนี้คนมายน เรดร็อกเยอะนะคะ สังเกตดูรถจะวิ่งผ่านตลอดแล้วเยอะมาก วันนี้ก็เนี่ย 360 องศา จุดนู้นจะมีถนนไป แล้วก็จะมี campground นะคะ จำชื่อไม่ได้ สตาร์ทด้วยตัว M อะไรสักอย่าง ก็จะประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆ สายลมแสงแดด ดีต่อสุขภาพ ปอดสดชื่น แล้วช่วงนี้เราไม่ค่อยว่างด้วยเนาะ เราทำงานเยอะมาก ทะเลทรายก็จะประมาณนี้ อันนี้มันหน้าหนาว ถ้าหน้าร้อนก็จบพอดี มายืนอย่างนี้ไม่ได้ ตาย <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆ แล้วคุยกันใหม่ สวัสดีค่ะ รบกวนกดไลค์ กดซับให้หน่อยนะคะ ถ้าชอบ ของเราจะสไตล์เบาๆนะคะ สาระบางครั้งก็ไม่ต้องเน้นมันมาก เอาที่มันเบาสบายพอ สาระในเนี่ยมี มันก็มีอยู่แล้วแหละ แต่ว่าถ้าจะให้ใส่ตลอดมันก็ให้เป็นวิจารณญาณของท่านผู้ชมเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า เว้าไทยบ่ค่อยถนัดจ้ะพี่น้องจ๋า มันสิแคทแลดมาขอนแก่นเด้ เออ แคทแลดอธิแปลว่าหยัง แปลบ่ถืกคือกัน ปันปัน ปันปันอยู่นี่ ปันปัน สิฟ้าวไปไสนี่ ปันปันนี่ เออ กินลมชมวิวก่อนลูก โอเคเด้อจ้าพี่น้อง มักก็กดไลค์กดซับให้แหน่เด้อจ้า เดี๋ยวสิมาเรื่อยๆ อันนี้เป็นคนตลกเด้ บ่ได้แกล้งตลกเลย เป็นแบบนี้ ไร้มลพิษ สวัสดีจ้า วันนี้วันอาทิตย์เนาะ คนเดินทางมาชมอุทยานแห่งชาติเรดร็อกเยอะมากค่ะ ใน Las Vegas เราก็พาปันปันมาเดิน มันจะมีเทรล เดินรับวิตามินดีจากแสงแดดนะคะ ปันเข้าไป Nice. You okay, baby? You okay? Mommy right here. You okay?